จับบ่ถนัดเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เยียบไปเยอะ
ครับ
หนึ่งสอง
นี่มาตัด โซ่นะครับ
ไม่ให้กำลังใจพ่อลิน
ไม่กำลังใจพ่อนะครับนี่ให้กำลังใจพ่
หนึ่งสอง หนึ่ง
อลินนะครับไกลนะครับ จะตัดโซ่จะไปทำหลักพี่บัวใหม่นะครับ
หนึ่งสอง
เพราะว่าผูกข้างๆไม่ได้ครับชนเหล็ก หน้า
ได้ไหม
มาก่อน มาสถานการณ์ไปออกก่อน
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
ครับ มี นารินกับ
ขาละ
น้องอ้นนะครับมาช่วย
อีกทีนึง เอากองมัน
เอา
อ้าวขาดยัง
งับลง เห็นไหม เดี๋ยว ของเก่าบ่
ไปอยู่หูน้ำแดงกันที่ล่ะ เยี่ยไปมันเอาไว้
เฮ้ยเดี๋ยว สู้ขึ้นวะ
เฮ้ย เอาดิเอา
ไหม
ไม่ได้แล้วมันนี่แล้ว
มาฝั่งนี้ดิ เออ
นี่มันสุดแล้วมันต้อง กลับหนีไหม กลับได้ที่มันถือ ลูกเช้า เฮ้ย
เอา ขึ้น
ชัวร์
เห็นไหม
ไม่ได้มันต้องตัวที่แบบว่ายังไม่ได้ถึงงับสินะ ทางนี้มีไม่สิ ตรงนี้มันสิทางนี้ สู้วะ
ได้ยังลิน
ยังครับยัง
เอากว้างๆเอาออกกว้างๆเออ วางลง
เย็บ เย็บไปดิ
นี่ครับ
ขาดแล้ว
เห็นไหม
ขาดแล้ว หน่อยเดียว
ขาดเหลี่ยมมานะ
เอ้ามันก็ได้เข้าไปทางบักจ้างหลายตัว
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งขาดแล้ว เบิ่งขาดแล้ว
โอ้มันก็ดีกว่าเก่า
นี่ขาดแล้วคุณว่า
ยังครับยังอีกนิดน้อยนึงครับ
อะไรอีก เดี๋ยว
นี่อู้
โอ้ จับดีๆจะฟอดดีล่ะอ้าว
เอา
อ่าเป็นตะยาน เอาอีก
เอา
จึ๊บ เดี๋ยวอย่างนี้ละ เดี๋ยววางก่อน
วางไรนี่ตีล่ะลูกพี่
หนู วางอันนี้มันหนีบก่อน
ต้องเกา ต้องเกามาได้
จำแล้ว มาแล้ว
ยี่ก็สิบุญเอา
อันนั้นมาเนี่ย เอายังวะ ก้อน
เข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ว
เอา
เออ
เอา เอ๊ะปากนกจังเลยวะ
เออมันไม่ใช่เดี๋ยวนั่นน่ะ
เหยียบไหมลูกพี่
ใจเย็นลูกพี่
จะพาเขาเห็นหยัง ฮะ
ไม่เอาจบ
หมาจบมันก็สิบินตัวลูกพี่ มันจะใส่มองปลายมันบ่ ให้นอกจากกันนี้มัน ชื่ออะไร
ตี อันนี้ตี
เออ เอา ที่ทางไหนบ้านนี้พ่อ
ตีกลางเลย
ตีแห้งๆเด้อ
ตีถึงเด้อ
เอาไหม
ใส่มันคือบ่มีบินอย่างหน่อย
มาแล้วมาตีอย่างนี้ตีมันนี่มันแตก
โอ้ยตีนั่นมันกันนี่ตู้ลูกพี่
เอาไหม
เอาสั่น
เองดีเด้อ
เด่งกงลง
ขาดแล้วลิ้น
ขาดแล้วบ่ เรากู้ระเบิดจะสำเร็จไหมครับพี่น้องวันนี้มาดูนะครับ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว
ขาดเลย
ก็มันขาดแล้วเองดูดีๆ
ถ้ามันขาดแล้วมันต้องแหวะออกไง
จะไปเอายังไง
เออดึงเอา
ดึงออกอย่างนี้
เออน่ะขี้แล้ว เออ ต้องตัดมันอีกมองนึงหรือเปล่าอร่อย
นี่
นะครับไปดูในตอนต่อไปนะครับผม
ครับมีอะไรมาฝากพี่บัวครับผม
แอปเปิลครับ
เอามีแอปเปิลมาให้พี่บัวนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
พี่เลิศลักษณ์กินแอปเปิลไหมพี่เลิศลักษณ์ ทำไมเอ่ย เอาเรียนเอา เออเอาทักทายพร้อม เฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดหยุดหยุดมาเอา นี่เราก็ครับจะมาย้ายตมให้พี่บัวนะครับผม เนี่ย นั่นดิ ครับเราจะใช้รถไถครับดึงนะครับผม ว่าสิดึงเลยบ่เนาะแห้งเท่าไหร่ครับนี่แห้งเท่าไหร่ครับ แรงเท่าไหร่
นี่แหละ
แห้งเท่านี้ละอุ้ยก็บักเกียรให้มันเรียบๆบ่ให้มันเรียบร้อยเลยเนาะสิได้ให้ลูกพี่ไปเคลียร์เลยเนี่ย
เอา
เราก็จะใช้รถไถนะครับผมดึงตมมาให้พี่บัวนะครับเพราะว่า
ตม
เอออย่าง
ตม
ตมโอ้ย จังแมนคักเนาะตม
ตภาษาไทยตมภาษาตม ตม
ได้วะพี่
ดีแล้วเรามัดมาแล้วเขาหนีความมามัดมาอีกตัวนึง ไปมัดห่วงบุญแล้ว
เราจะสาธิตทองกันนะครับผม ชุดแล้ว พอดีครับมีรถไถครับของคุณตาเล็กนะครับ ที่มาเก็บดินให้พี่เลิศลักษณ์นะครับผมก็เลยพี่พันหัวก็เลยใช้ต่อเลยนะครับ ว่าให้มา เอาดึงตอมอให้หน่อยเด้อว่าไม่มีใครเอาได้เด้ไม่มีใครเอาไปได้นะครับผม
เขาเอิ้นตมเหรอ
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกตมเขาเรียกอะไร
เขาเอิ้นตม
ตมหรือตม หัวลบอยู่ฮะ หักเลยหักเลย หักเลย
เรามัดไม่มากันไป
เราเวลาเขาลงเขาจะเอาลงอย่างไรนี่เขา ฮะ
ขุดหลุมยัง
งง
ขุดหลุมไว้ได้นะเอาลงมาเอาลง บ่เที่ยวลงข้างเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะรถไถมาพอดีครับเราจะให้รถไถเกรดพื้นที่นี้เอาให้เรียบร้อยเลยครับเราจะไม่ต้องไปรอ อะไรมากมายครับผมเราจะให้เกรดให้เรียบร้อยปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยเลย
แตกปูนแตกวะ
ฮะ
แตกวะ
ถ้าแตกก็ฉันเอาเขาทางอีชื่นหรือว่าล่ะ
ฮะ
เขาอีชื่นเอาอีชื่นออก
เอาป้อน
เอาชื่นใจออกแมนเขาปองชื่นเพราะมันเป็นดินทราย
มันก็ต่างออก
ที่เราสั่งมันก็ เทชื่อหน่อย มันคือ
เอาคิดดู
เอ๊ะก็ทำไมมันไม่ผิดครับ นี่เป็นพ่อผิดครับดูครับ
โอเคให้พบกันใหม่ครับผมติดตามช่องต่อไปครับตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
ดูเขาในหัวหน้ายะแดง บอกว่าเฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าแต่เช้า
เฮ้ยแต่เศร้าแล้วแต่เศร้าไปเลย
เช้าเนี่ยมันแดดออกไปแห้งแล้ว
นานมาเราจะเถียงกัน
เฮิม
บ่มาบังคับเจ้าบ่เฮ็ดได้
พอโอนไปตามกูรถเต็มวันก่อนกูว่าจะเอาอุ้ยมาเฮ็ดให้เร็ว
อ๋อขึ้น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 
เอากูบ่มาเอาหยามื้อเช้ากูบ่ฮู้เลยว่าเฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ด เอา ว่าอุ้ยให้ว่าก็ไปเฮ็ดให้ตะเติงในเด้อเนาะ ตอนดินของ
แต่เขาจะเอาเลิกซ้ำใดนี่
นี่แหละจอตัวนี้เพราะเรา
ตรงนี้แล้ว
อ๋อก็คือเฮ็ดแค่
ไปเรา
ตะมมันลอยไง
มันกวางซื่อๆบ่
ให้มันลอยขึ้นหน่อยนึงเพื่อให้ถมดินเรื่อยดิสมองมันโอ้ย
แมนตรงนี้ตรงมันจะเป็นหลังเตาอ่ะ มันจะได้ แก้ไขง่าย
ถ้าเฮ็ดแล้วก็น่าจะเอา
อย่าเฮ็ดจังไดก็ได้อย่าให้มันถ่วมตัวหมดตัวนี้อย่าให้มันท่วมเด็กอ่ะ
เนี่ยมันท่วมเล็ก
เออ เวลาซ่อนย้อนแล้วแก้ยาก ไปตามเสาะ
นะลง
เสาะฟังนี้
เอาคนนั้นออกก่อน
ข่อยเอาเสาเดียวแล้วอีหลีตัวนี้เนาะถ้าบ่มีรถไถนี่ปานนี้คือบ่แล้วดอกบ่ไปไสดอกพะวาน
หัวมึงต้องขาหมูตัวนึงเนี่ยมึงค่าแรงกูดิ
เออ
ค่าแรงแพงเลยเนี่ย
เอาไปยังเข้าไปกินบ้านน้องบัวเอา
หมูไปดอกไปดอก ให้มันนี่เนี่ยหมู ยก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  ยก
โอ้ย
เอาไปกินบ้านน้องบัวเอาไอ้ตั้ม
พันหางดอกเว้ย ฮะ พันหางดอกเว้ยกระโดน
ฮะ เอาไปกินบ้านน้องบัวเอา
เนาะ
กินแล้วก็นอนเลย
ไปสลุมเลย
เออ
อืม
ไปถล่มเลยเฮา
จังแม่นคือคักเนาะ เอาถือนี่ให้แหน่
อืมโอ้ย
ถือซื่อๆถือซื่อๆก่อนเดี๋ยวไอ้สิปิดไลฟ์สดสิบอกแม่ๆก่อน โอเคครับแม่ๆครับเดี๋ยวนรินทร์ก็จะหยุดแล้วนะครับผมเอาแป๊บนึงนะครับอ่านยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์แม่ๆเลยลืม ที่ไม่ได้ไปหารถ เยอะ ซึ่งเขามาขุดหลุมทำอะไรให้พี่บัวเหรอนรินทร์ใช่ครับผม <coughs> โอ้แม่ๆคือเขามาหลายนะสัน200กว่าท่านแล้วบ่ปิดดอกสันบ่มาสัน
อ่ะถือจอรถ
นั่น
มันจะปิดให้เขาลงมานี่แล้วก่อน
พยานจะจับจอบด้วยพยานจะจับจอบด้วยนั่นถ้าปิดเรา
บอกว่าถ้าแม่แม่อายุ100กว่าท่านก็จะบอกแม่แม่ไงว่าสิไปซอยเฮ็ดสินะเอิ้นแม่แม่เขามาตั้ง200แล้วก็เลย
เอ้ยมาต้อง
บ่ปิดดอกได้แม่แม่แล้วสิว่า
สั่นดอกว่า
สั่นดอกว่า
แนวตั้งกล่องมีอยู่เดี๋ยวเอามาตั้งไว้เลย
บ่ได้มันโทรศัพท์มันสองเครื่องไง
เออน่ะมีสองอันสามอัน
บ่ได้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 
แล้วก็มาซอยกัน
บ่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 
นั่นน่ะเลี้ยงอยู่นั่นน่ะไปเอามา
เออแม่อยู่ปอแม่อยู่แม่อยู่แม่อยู่ปอ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เลี้ยงกันอยู่น่ะมาจับจอบจับเสียม
ยืมขาตั้งกล้องไม่เชียว
โอ้
มาตรฐานมาตรฐาน
คือบางทีนารินไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับแม่แม่นารินถือกล้องสองตัวนะครับ
สู่เขาไปตั้มสู่เขา
ฮะ ตอนนี้ซอยเขาอยู่ซอยตัดเหล็ก
เออซอยเนาะเออลืมมาอู้บ่มีเจ้าของออกในมา บ่เป็นหยังเขาบ่เสียใจ
ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
เขาออกอยู่ออกช่องเลิกไพ่เลือดลัก ไปตัดเหล็ก
อยากจอบลอยนี่
ว่าสิบอาบน้ำเองมือได้อาบน้ำซื้อ
มึงนึงเกือบลอยมึงนึง
พันหัวเติมน้ำยังครับแม่ถาม
ยังครับยัง
ยังเลยครับผมยังเลยครับอากาศมันก็
มันร้อน
ร้อนนะผมอากาศก็ร้อนเหงื่อก็ออกนะครับผม
เริ่มร้อนแล้วแม่เริ่มร้อนแล้ว
ยังไม่มีใครได้เติม
นั่นเราว่าเฮ็ดแต่เช้าดิ
ตามเติมอะไรครับก็ว่าจะทำแต่เช้าไง
แต่เช้าแต่เช้า
ก็เก็บขยะอะไรแล้วก็เอาช้างเข้าก็มาทำ
ตื่นสาย
ไม่ได้สุดท้าย
ปล่อยแล้ว
เอาทองมาลงนี่เป็นน้ำประปาตัวนี้ ไงมัน
น้ำบาดาลหลุดแล้ว
นะ
น้ำมันได้
เอาท่อปูนมาลงของน้ำ
ทอมปูนมาลงซะสันเนาะ
ให้น้ำให้น้ำ ของเท่ของเท่
อันนี้ตาเก่าที่นั่นเลย
เฮ้ยอันนี้แม่นอาชีพเก่าเจ้าตี
จอดเบิ่งจากเสื้อหลังกับหูเลยนะแสงไฟหลังคาเหล็ก
ยังนี่ โอ้โห คือ
หมอ
คุณจำลองสาธิตนี่ก็บอกคือคักเนาะ
ก่อสร้างคืองานของเรา
ก่อสร้างคือ
ก็สร้างกัน
หลังคาเหล็กก็ตาเสือพ่อง
ลอตเตอรี่พี่บัว
ก่อสร้างเสือ
พี่หัวมีแม่ถามว่าพี่บัวกินลอตเตอรี่ออกมายังกับเอื้อ
อันนี้ก็สิงทอง
ยังครับมันต้อง ต้องรอไปก่อนครับเพราะว่าตอนเช้านี้เขาเอาของเก่า
รอไปก่อนก็น่าจะ รอลุ้นตอนเย็นใช่ไหม
รอไปไม่อันน่าจะประมาณสายๆแล้วก็ไม่สายก็พรุ่งนี้เช้าครับ
อ๋อถ้าไม่
น่าประมาณนั้นเพราะว่าเขากินไว้ก่อน
ก็ต้องรอดูสายๆถ้าไม่สายๆก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้า
ครับผมเขา สะสมไว้ก่อน
ก็เอาไปก่อน
ยิบลอตเตอรี่ยิบขว้าเอามือเอาบ่จากมือบ่หมดสินะก็เลยไปนำโกบักนัดซะ
กินลอตเตอรี่
บังงับพอบังงับเลย
เออบัดนี้
เอาเลยเอาเลย
เอาตะเล็กอ่ะบอลเล่ง
ทับเลยเหรอทับขาคนเลย
ห้อย
เดี๋ยว
เอาเฮาสิบ่อันนี้บ่เอิ้นคนเสาบ่
เอานี่เลย มันสิบ่แม่นตั้งที่เป้าไว้เป้าไว้นี่ดิ
ถือไว้ถือ
เอ๊ะ
นัดตูลงมาเลย นั่นเหรอ
เราก็จะเอาเสาลงแล้วนะผมเราจะเอาเสาลงแล้วนะครับ
เอาคุณพ่อขาย ดูของมาอีก รับไปที่อะไรหรอก เออที่จับมันละ ตรงนั้นหรอก
เอ้ย สุดยอดเลยครับผมคือเราไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายเลยนะครับเราแค่เสริม
มันสูงไง
กูเฮ็ดแล้วโตแล้ว
บอเดี๋ยวเนี่ยเขายกขึ้นนิดหน่อยพวกเอาดินลงตรงเลย
เอานั่นละอีก
นะครับผมเราก็ได้เอาลงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่ๆครับ
เอาลงดูเลยครับผม
เราเอาลงหลุมแล้วครับ
นี่ไม่ทำไม
เอาเสาลงหลุมโอ้บะเมนเสาเขาเอินปูนลงหลุม โอ้ไม่เข้ามา330ท่านแล้วปกติโท พอ งั้น โอ้ โนโนครับผมใครร้องโนโนครับโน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 ครับผมโนโน โนโนโนครับร้องนะครับผม คือรถไถเราก็ไม่ได้นัดหมายนะว่าจะให้มาช่วยทำนะก็คือ แกมาเก็บดินให้พลายเลิศลักษณ์นะครับผมก็เลยว่าใช้ขอแรงรถไถหน่อยนะครับผมว่าให้มาดึงตมมาให้พี่บัวหน่อยได้ไหมเพราะว่า เราไม่สามารถจะเอามาได้เพราะว่ามันหนักพอสมควรครับแม่ๆหนักมากๆเลยนะครับ แกก็เลยไม่ได้อะไรมาแกก็โอเคเดี๋ยวทำให้ครับผม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แม่ๆ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆ สวัสดีครับ